สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอาจารย์วิกิปกรณ์และ
ผมปาโมชชาวไทยครับผม
วันนี้เราสองคนเดินทางมาที่จังหวัด
เพชรบุรีครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเรามาเจอเจอกับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่มีประสบการณ์โดยตรงนะครับในการอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของ
ใช่ครับ
บี Herb
ใช่ครับผมเป็นผู้ใช้จริงเลยครับ
นะครับ ผู้ใช้จริงเลยนะครับไปทักทายกันก่อนสวัสดีครับคุณลุง
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับคุณลุงชื่อว่าคุณลุง
นิน
คุณลุงนินเพชรนินจินดานั่นแหละ
ลุงนินครับผม
เออนะครับคุณลุงครับวันนี้เราขอเอ่อมาสอบถามคุณลุงนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของประสบการณ์โดยตรงของการใช้ผลิตภัณฑ์ของ
ครับผม
บี Herb
ก็บีเฮิร์บ
อ่า
บี Herb นะครับ
หรือสาหร่ายแดง
สาหร่ายแดงคุณลุงครับต้องถามก่อนคุณลุงปีนี้อายุเท่าไหร่
อ่าใช่ครับ
พออายุใช่ไหม
ครับ
ย่างค่ะเจ็ดสิบสาม
ย่างเข้าเจ็ดสิบสามนะครับทำไมยังดูแข็งแรงสดใสจังเลย
อืม
โอ้ไอตัวแข็งแรงไอแข็งแรงตัวใสนี่มันก็ ขึ้นอยู่กับหนึ่งพักผ่อนให้พอ
พักผ่อน
พัก
พัก
อ๋อ
ผ่อน
ผ่อนให้เพียงพอ
ครับ
แล้วก็ใช้ยาใช้ตัวเนี้ยเสริมเกี่ยวกับข้อเข่าข้ออะไรพวกเนี้ยมันที่เจ็บปวดปวดน้ำกินเข้าไปแล้วมันก็ดีขึ้น
อ๋อ อ๋อคือ
ต้องถามก่อนเลยปราโมท
ใช่ครับ คือก่อนหน้าเนี้ยลุงมีแบบชีวิตประจำวันนะครับผม ลุงทำงานอะไรบ้างครับหรือว่าอะไรอายุขนาดนี้ทำสวน
โอ้ทำงานก็ทำสวนทำไร่ สวนไร่สวนกล้วยพวกเนี้ย
อืมแล้วมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพไงบ้างครับ
สุขภาพก็
ก่อนที่จะมา
ข้อเข่าเกี่ยวข้อเข่าข้ออะไรต่ออะไรมันเออมันมันก็ดีขึ้น
ขออนุญาตสอบถามคุณลุงนินเบื้องต้นตอนแรกที่ก่อนจะกินอาการมันมีคืออาการปวดปวดตามหัวเข่า
ปวดปวดก่อนปวดก่อนก่อนจะกิน
ข้อข้อแขนมืออะไรมีอาการบ้างไหม
ข้อแขนมือนี่มันก็มีมีนิ้วเนี่ย
อืม
นิ้ว
มีนิ้ว
นิ้วเนี่ยอาจจะเจ็บมีมันจะเจ็บไง
ชาไม่มีแรงอะไร อ๋อเจ็บเจ็บ
พอกินแล้วดีขึ้น
อ๋อ ครับผม
ครับ
ทั้งเข่าทั้งข้อนิ้วเนี่ยมันก็ดีขึ้นใช่ไหม
ฮะและใครแนะนำให้คุณลุงครับรู้จักผลิตภัณฑ์
มีใครมีใครแนะนำมาที่เปิดจากทีวี
บี Herb เออ
อ๋อดูจากช่องทีวี
เปิดทีวีเห็นจากทีวีก็เลยสั่ง
ครับพอเริ่มต้นในการที่สั่งผลิตภัณฑ์ บี Herb มาทานนะครับใช้ระยะเวลาในการทานนานไหมหรือว่าทานไปกี่กระปุกแล้วครับ
สามกระปุกยังไม่หมดเลย
สามกระปุก
กระปุกที่สามยังไม่หมด
อื้อ
ยังไม่หมด
เอ
หือ
อซื้ออ่าแบบกระปุกใหญ่หกสิบแคปซูล ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับสั่งปลาทานนะครับกระปุกที่สามยังไม่หมด
ไม่หมด
และอาการเป็นยังไงบ้างคุณลุง
ก็ดีขึ้นไม่ใช่ว่าดีขึ้นอะคือมัน
ดีขึ้น
จะว่าหาย
อืม
มันก็หายนั่นแหละ
อืม
อืม
แต่มันก็มันไม่เจ็บไม่ปวดอ่ะ
มันไม่เจ็บ
อ่ามันไม่เจ็บไม่ปวดมันไม่เป็นอะไรขึ้นมาทีเนี้ย
ครับผม
เออ
แล้วเราจะใจพูดว่ามันไปดีขึ้นก็ได้ไหมมันมันไม่ได้เพราะว่ามันดีขึ้นจริง
อืม อ๋อ
อืม
ๆขอยืนยันว่ามันดีขึ้นไง
ไปทานตัวอื่นด้วยหรือเปล่าที่ไม่ใช่ บีเฮิร์บ หรือเปล่าแล้วอาการดีขึ้น
ไปทานตัวอื่นอ่ะก็ทานควบคู่กับยา
อืม
อ๋อ
ควบคู่กับยาเอ่ออนามัยหรือว่ายาหมอ
อ๋อยาที่หมอให้มา
ยาหมอให้มา
หมายถึงว่าคุณผู้ชมครับ คุณลุงนินทาน บีเฮิร์บ ควบคู่กับยาของทางอนามัยอ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าต้องบอกนะครับ บีเฮิร์บ ไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับเป็นอาหาร
ครับผม
อาหารเสริม
เสริม
เป็นอาหารเสริมครับ
เออนะครับใครเจ็บใครป่วยอยู่ต้องทานคู่กับยาที่คุณรักษาอยู่
เป็นอาหารเสริม
อืม
นะครับ คุณลุงทำถูกต้องมากเลย มีหลายๆคนนะครับ อาจจะแบบกำลังคาใจว่าจะทานดีหรือไม่ทานดี ลุงครับ มีข้อแนะนำหรือชักชวนเขายังไงบ้าง
กินแล้วดีขึ้นไม่ได้ประโมทให้บริษัทนะที่ว่าเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ประโมทให้บริษัท
อืม
เออ
ครับ
พูดความจริงที่กินไปแล้วทดสอบกินไปแล้วอาการของคนน่ะแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกันหนักเบา
ครับ อืม อืม อืม
มันต้องใช้เวลามันไม่ใช่อะมันไม่ใช่ยา
อืม
เป็นอาหารเสริม
ครับ คุณผู้ชมครับ อย่างที่คุณลุงนินได้บอกเรานะครับว่าคุณผู้ชมต้องอย่าเชื่อจนกว่าจะได้พิสูจน์และก็ทดลองกับตัวเองนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
วิธีการปฏิบัติตัวในการทานผลิตภัณฑ์ บีเฮิร์บ บีเฮิร์บ ไม่ใช่ยารักษาโรคนะครับ
เป็น อาหารเสริมผลิตภัณฑ์
เป็นอาหารเสริมเสริมอาหารกันนะครับและก็ไปทำให้ระบบของร่างกายของเราทำงานได้ปกติ
อืมใช่ครับ
วันนี้ขอบพระคุณคุณลุงนินอย่างสูงเลยนะครับ ขอบพระคุณครับที่มาให้ข้อมูลและความรู้กันสำหรับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
สนใจอยากจะได้ บีเฮิร์บ นะครับ ไปทานกันติดต่อกันได้กับหมายเลขโทรศัพท์ call center ของเราได้เลยครับ